สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาพามาชม Kawasaki max 100ครับผม รถ รุ่นนี้ก็ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับผม พามาชมระบบ การทำงานต่างๆของเครื่องยนต์และก็ อะไรแต่ละชิ้น ว่ามันเป็นยังไงครับ ในยุคนั้นครับ ตัวนี้ ในประเทศไทยก็ ผลิตมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ส่วนมากจะอยู่ต่างประเทศนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มัน จะ ถ้าบ้านเราก็เป็นคาวาซากิจอยครับ ของต่างประเทศก็จะเป็น ตัวแม็ก100นะครับผม มันก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันกับไอ้คาวาซากิจอยแต่ว่าไฟท้ายคนละแบบครับ ตัวนี้ก็ ในยุคนั้นก็เป็นไฟท้ายแบบคล้ายๆคาวาซากิ AR 125 สมัยเก่านะครับผม ก็ตัวนี้ติ๊กเกอร์ก็มากับรถเดิมๆคาวาซากิ Neo Max ส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็น ใช้บล็อกเดียวกันกับคาวาซากิจอยนะครับผม คันเกียร์ก็ ดีครับผม ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานราชการนะครับ เขาก็ได้ โลออกไปเมื่อ 20 ปีก่อนที่แล้วครับ เราเลยซื้อสะสมไว้ครับ เพราะว่ามันเป็นรถหายากเลยนะครับ เข็มไมล์ก็ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วที่วิ่งได้ สมัยนั้น ถ้า วิ่งจริงๆก็ประมาณไม่เกิน 80-90 ครับ ประมาณ 80 ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ CDI ครับผม Electronic CDI เป็น ก็ไม่ใช่ทองขาวเหมือนเดิมครับ ท่อไอเสียก็มากับรถเลยนะครับ เป็นคาวาซากิเลยนะครับผม ท่อเป็นทรงกระบอก คล้ายๆแป๊บน้ำสมัยเก่า ทนมากครับผม ไม่ค่อยผุนะครับเหล็กเขาดีมากครับ สมัยเก่าครับผม ล้อหน้าก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ระบบเบรกก็ใช้ได้ครับผม นี่เจ้าไอ้ตัวนี้สีคนละสีเพราะว่าน่าจะมีการ สั่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ตาไฟก็เป็น แบบคู่ คล้ายๆยามาฮ่าเมดรุ่นเก่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดู การเปิดเบาะข้างในครับ ในยุคนั้นมันก็ น่าจะเป็น เหล็กค้ำยันครับ นี่โรงนี้นะครับ เป็นเหล็กค้ำยัน สภาพก็สมบูรณ์นะครับผม คันนี้ก็ซื้อมาไม่แพงครับประมาณ 4-5 พันครับผม ซื้อไว้เก็บสะสมไว้นะครับ รถหายากน่าสะสมนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีแล้วครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ ระบบเครื่องก็น่าจะโอเคนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ รถประมาณ30กว่าปีที่แล้วก็สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ระบบไฟต่างๆก็ ใช้งานได้ดีครับ ไฟจะเป็นสีเขียว ไฟเลี้ยว ระบบไฟก็ใช้ได้ครับ ไฟหน้า สว่างมากครับไฟหน้าตัวนี้ สว่างจ้า สุดยอดเลยนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากและน่าสะสมมากนะครับ Kawasaki Mio Max 100สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม